สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหลิมค่ะ วิชาที่เราจะเรียนวันนี้คือวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่สอง การบวกจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกินสิบนั่นเอง เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้คือการบวกและการเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก ส่งการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลบวกของจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกินสิบพร้อมเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกค่ะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูรูปรูปหมวกนะคะ หมวกสีเหลืองอ่ะมีหมวกสีเหลืองและหมวกสีแดงอ่ะอันที่หนึ่งมีหมวกสีเหลืองกี่ใบคะนักเรียนเรามานับพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่อ่าได้สี่ใบอันที่สองมีหมวกสีแดงกี่ใบคะนักเรียนหนึ่งสองสาม สามใบเห็นไหมคะรวมหมวกทั้งหมดมีกี่ใบคะอ่าเรามานับรวมกันนะทั้งสีเหลืองและสีแดงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ารวมหมวกทั้งหมดมีเจ็ดใบเห็นไหมคะต่อไปหาผลบวกได้อย่างไรอ่าเรามีรูปหมวกนะคะมีหมวกสีแดงหมวกสีเหลืองอ่ะวิธีที่หนึ่งเริ่มนับต่อจากสี่ก็คือหมวกสีเหลืองสี่ตัวนี้ก็คือแทนหมวกสีเหลืองนะคะนับต่อจากนับต่อจากสี่เป็นห้าหกเจ็ดเห็นไหมคะห้าหกเจ็ดนี้ก็คือหมวกสีแดงเห็นไหมคะนับต่อรวมสี่ สี่คือหมวกสีเหลืองรวมกับสามหมวกสีแดงเป็นเจ็ดเห็นไหมคะจำนวนใดคือผลบวกก็คือเลขเจ็ดนั่นเองต่อไปรูปตุ๊กตาหมีเห็นไหมคะเรามีหมีกี่ตัวอ่ามีรูปตุ๊กตาหมีแล้วก็รูปโดเรมอนอ่ะทีนี้นักเรียนดูมีตุ๊กตาหมีทั้งหมดกี่ตัวคะหนึ่งสองอ่าเรามีสองตัวแล้วตุ๊กตาโดเรมอนล่ะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าตุ๊กตาโดเรมอนเรามีทั้งหมดห้าตัวอ่ะทีนี้เรามาดูรวมเรามีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัวคะก็คือเจ็ดตัวนั่นเองเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรก็คือเอาตุ๊กตาหมีบวกตุ๊กตาโดเรมอนก็คือสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนั่นเอง นักเรียนดูเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็ได้สอง บวกห้าเท่ากับเจ็ด ห้า สองก็คือตุ๊กตาหมีห้าก็คือตุ๊กตาโดเรมอนเจ็ดก็คือผลบวกของ สองและห้านั่นเอง เราจะอ่านว่าอย่างไรคะ เราก็จะอ่านว่า สองบวกห้า เท่ากับเจ็ดนั่นเองอ่าในนี้ครูเขียนผิดนะคะ อ่าต่อไป สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด สองแสดงจำนวนอะไรคะ สองแสดงจำนวนตุ๊กตาหมี ห้าแสดงตุ๊กตาโดเรมอนเห็นไหมคะ อ่ะต่อไป เจ็ดแสดง จำนวนตุ๊กตาทั้งหมดก็คือทั้งตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาโดเรมอน มีหน่วยเป็นตัวนั่นเองเห็นไหมคะ อ่าต่อไป ตัวอย่างการเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกต่อไปนี้อ่านักเรียนดูสัญลักษณ์ก่อนนะคะ เครื่องหมายบวกเราเรียกว่าเครื่องหมายบวก แสดงการรวมกันอ่าเท่ากับ ที่มีขีดสองขีดเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับแสดงการเท่ากัน อ่ะเจ็ดในตัวนี้ หรือเป็นตัวเลขอื่นเป็นผลบวกของห้ากับสองเห็นไหมคะ อ่ะต่อไป นักเรียนเห็นรูปไหมคะรูปเด็กนักเรียนทำไมคะกำลัง ในภาพเห็นไหมคะในภาพมีเด็กชายห้าคนรวมกับ นักเรียนหญิงสองคนเป็นนักเรียนชายเป็นนักเรียนทั้งหมดเจ็ดคนอ่ะห้าในตัวนี้ห้ารวมกับสอง เป็น เจ็ด เห็นไหมคะห้าก็คือจำนวนนักเรียนชาย สองคือจำนวนนักเรียนหญิงเจ็ดคือจำนวนนักเรียนทั้งหมดเห็นไหมคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรก็คือเอาห้า รวมกับสองเป็นเจ็ดคือเอาห้า บวกสองเท่ากับเจ็ดเห็นไหมคะอ่านว่า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเห็นไหมคะนักเรียนเข้าใจไหมคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนหญิงหนึ่งคนรวมกับนักเรียนชายสี่คนเป็นนักเรียนทั้งหมดห้าคน ก็เอาหนึ่งรวมกับสี่ หนึ่งก็คือนักเรียนหญิงรวมกับ สี่ก็คือนักเรียนชายเป็นห้าคน ทีนี้เรามาดูว่าเราจะแสดงสัญลักษณ์ได้อย่างไรก็คือเอาหนึ่ง หนึ่งรวมสี่เป็นห้าเวลาเรามาเขียนก็เป็นหนึ่งบวก สี่เท่ากับห้านั่นเองเห็นไหมคะ อ่ะต่อไปเรามีรูปภาพ มีไข่นกกระทา สามฟอง อ่าเรามาต่อกันเลยนะคะอ่าเห็นไหม มีรูปภาพสองรูปภาพเห็นไหมคะ มีไข่นกกระทาสามลูก หยิบมาเพิ่มอีกสามลูก เป็นไข่นกกระทาทั้งหมดหกลูกเห็นไหมคะ เวลาเราจะมาเขียนเราก็จะได้สามเพิ่มอีก สาม เป็นหกนะคะเวลาเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เราก็จะได้สาม บวกกับสามเท่ากับหกเห็นไหมคะนักเรียน อ่านี่คือตัวอย่างนะคะ อ่านี่เรามาดูค่ะสรุปก็คือการรวมกันของจำนวนสองจำนวนสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ เช่น ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด หรือ ห้าบวก สี่เท่ากับเก้าเห็นไหมคะอ่าอันนี้คือบทเรียนของอาทิตย์นี้นะคะ อ่า จบแล้วนะคะ และพบกันใหม่ในบทต่อไป นักเรียนอย่าลืมทำใบงานและงานที่ครูให้ไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ